พรกฉุกเฉินจะต่ออายุอีกเดือนหนึ่งหรือไม่ประชุมอีกรอบสัปดาห์หน้านะครับรอประชุมครม.สัปดาห์หน้าว่าจะขยายพรกฉุกเฉินของเดือนพฤษภาคมหรือไม่เช่นเดียวกับเคอร์ฟิวนะครับเช่นเดียวกับการออกประกาศคลายล็อกหรือว่า restart เนี่ย ในหลายๆพื้นที่อันนี้เคลียร์นะฮะอันนี้เคลียร์ เราก็คงต้องอยู่กันแบบนี้เนี่ย ไปอีกอย่างน้อยก็สัปดาห์หนึ่งหรือจนถึงสิ้นเดือน สัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนครม.ก็จะประชุมกันนะครับก็เข้าใจครับหลายท่านก็อดอยากกันหลายท่านก็ไม่มีจะกินแล้วว่ากันง่ายๆเป็นภาษาบ้านๆนี่แหละ หลายท่านก็ไปกู้หนี้ยืมสินเงิน 5,000 บาทก็ยังไม่ได้สักทีเดือนนี้มาโดนค่าไฟอีกและอะไรสัปดาห์หน้าเข้าสู่สิ้นเดือน สิ้นเดือนเดี๋ยวต้องมีค่าใช้จ่าย ไหนค่าบ้านค่ารถค่าอะไรต่อมีอะไรที่ไปกู้ที่ไปผ่อนกันมา ค่าใช้จ่ายตามตูดทุกวัน กระทรวงการคลังก็ทำงานช้าก็ต้องบอกแบบนั้นไม่อ้อมค้อมนะครับผมเนี่ยทำงานช้ามีอย่างที่ไหนจ่ายเงินเยียวยาทำไปทำมาต้องจ่าย2เดือนทบกัน คุณผู้ชมครับแค่จ่าย2เดือนทบเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าท่านทำงานแบบไฟลนก้น ไม่ได้คิดถึงระบบไม่ได้คิดถึงความถูกต้องเงินเนี่ยมันจะมีความสำคัญเนี่ยเมื่อได้ใช้ในยามที่มันจำเป็นไม่ใช่ไปจ่ายทบกันแบบนั้นแต่เอาละครับมันมาไกลขนาดนี้มันก็คงต้องปล่อยให้เป็นแบบนั้นไปละจริงไม่จริงคุณผู้ชมครับ ทีนี้ <coughs> เรามาดูมติครม.ล่าสุดกันก่อนคุณผู้ชมครับสายเยียวยาเนี่ยอาชีพอิสระ 5,000 บาทเนี่ยนะครับสายเยียวยาทั้งหลาย ใจหนึ่งก็อยากจะดีใจแต่ว่ามันช้าจนมันรู้สึกว่าไอ้นี่เขาจ่ายจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าตอนแรกครม.บอกว่าจะจ่าย3ล้านคนเป็นเงิน 45,000 ล้าน ต่อมาเพิ่มขึ้นมาเป็น9ล้านคนเป็นเงิน 135,000 ล้านล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ประชุมครม.มีมตินะครับที่ประชุมครม.มีมติจ่ายเพิ่มอีก5ล้านคนก็เอา9ล้านบวกกับอีก5ล้านเป็น14ล้านคน อัดงบประมาณลงไปเพิ่มเติมเป็น 210,000 ล้านบาทอันนี้คือสิ่งที่ครม.เขาฉายลงมาหรือว่าอนุมัติลงมาส่วนไอ้เราเนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยที่ไปกดงอกงอกงอกงิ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 กเนี่ยกดไม่รู้จะกี่ปุ่มเนี่ยตาลายไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ หลายท่านก็บ่นว่าจริงเหรอจ่ายกัน14ล้านจริงเหรอ ฮะ คนลงทะเบียน28ล้านคุณผู้ชมครับคนลงทะเบียน28ล้าน จ่าย14ล้านจริงเหรอและทีนี้พอไปดูคุณลวรณเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด บอกว่าตอนนี้มีคนผ่านสักประมาณ4ล้าน จ่ายไปประมาณ3ล้านกว่าคน คนผ่านสักประมาณ4ล้านจ่ายไปประมาณ3ล้านกว่าคนฟังผมดีๆนะ คนไม่ผ่านเนี่ยประมาณ10 ล้าน10 ล้านเนี่ยคือไปทบทวนสิทธิ์10 ล้านสามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้หรือไปยื่นอุทธรณ์แล้วเดี๋ยวจะมีการส่งเจ้าหน้าที่อะไรนะตั้งชื่อว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์สิทธิ์อะไรเนี่ย ส่งไปเก็บข้อมูลแล้วก็จะจ่ายกันมาคุณผู้ชมเห็นตัวเลขภาพรวมอะไรแบบนี้ไหม เวลาเราเห็นตัวเลขภาพรวมที่เขาแถลงเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรอ้าว วันนี้ก็ขออีกนิดนึงนะฮะกระทรวงการคลังเราต้องพูดกันชัดๆแบบนี้ นะครับ เราต้องพูดกันชัดๆแบบนี้ รัฐบาลอนุมัติงบ 210,000 ล้านฟังผมดีๆนะ ตอนแรกอนุมัติ3อนุมัติ 45,000 ล้าน ตอน2มาเป็น 130,000 ล้านตอน3มาเป็น 210,000 ล้าน จะมีตอน4ไหมเอา รัฐบาลประเมินไม่ถูกมาตลอด รัฐบาลกระทรวงการคลังประเมินไม่ถูกมาตลอดมันมีอย่างที่ไหนออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประเทศในยุคโควิดรู้หมดแหละว่าใครทำอาชีพอะไรตกงานเท่าไหร่ ตอนแรกบอกให้ 45,000 ตอน2ให้ 135,000 ตอน3มาบอกจะให้ 210,000 คือทำงานไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีอะไรแบบว่าปุ่มเรียบร้อยปุ่มเรียบร้อยไปเรื่อยๆมันสะท้อนให้เห็นแบบนั้น 2ท่านมีเงินตั้ง 210,000 ล้านนะ จนถึงณขณะนี้เนี่ย ท่านเพิ่งจ่ายไปเนี่ยนะครับประมาณ 16,000 ล้าน อ้าวผมคูณให้เลยคุณผู้ชมว่างๆก็ลองคูณดูสิ เขาบอกว่าจ่ายไป3ล้านถูกไหม3ล้านเท่าไหร่3,200,000 คนเขาบอกว่าเขาจ่ายไปแล้ว3,200,000 คนจ่ายไปเดือนเดียวอยู่นะคุณก็เอา3,200,000เนี่ยคูณ 5,000 ไปสิมันก็ตกเป็นเงิน 16,000 ล้านบาทใช่หรือไม่ใช่ไหม ท่านจ่ายไป 16,000 ล้านทั้งที่ท่านมีตังตอนนี้ท่านก็พูดเองนะท่านมีตังตั้ง 210,000 ล้านผมถามเอ้า ท่านเอาไปเก็บไว้ทำอะไร ท่านไปเก็บไว้ทำไมตั้ง 200,000 ล้าน นี่มันไม่ใช่เวลาปกติ เงินมันมีค่ากว่าฟังผมดีๆนะฮะเงินบาทวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีค่ากว่ายามปกติเพราะทุกบาททุกสตางค์มันหาไม่ได้มันจำเป็นต้องใช้ มันเป็นมาตรการเร่งด่วนคนหิวคนอยากคนต้องใช้แต่ท่านบริหารจัดการท่านมีตัง 210,000 ล้านนะ อันนี้ท่านแถลงเองนะ ท่านแถลงเองว่าท่านมีตัง 210,000 ล้านเนี่ยวันนี้ครม.วันนี้ แต่พอหันไปดูกระทรวงการคลังบอกว่าเพิ่งจ่ายไป 16,000 ล้าน เพิ่งจ่ายไป 16,000 ล้าน คนรอเป็นเดือนเงินมีตั้ง 200,000 ล้าน จ่ายไปแค่เพียง 16,000 ล้านอย่างนี้เหรอเรียกทำงานเก่งอ่ะเอ้า คนลงทะเบียน28ล้าน คนลงทะเบียน28ล้าน กว่าท่านจะจ่ายอุทธรณ์ได้ก็ทบเดือนพฤษภา จ่าย2งวดคนต้องอดทั้งเดือนเมษา บางคนลงทะเบียนตั้งแต่28มีนากว่าจะได้เงินตั้ง30เมษา หรือปลายเดือนเมษา ไม่มีตังค์ว่าไปอย่างแถลง 210,000 ล้าน มีตัง 200,000 แต่พอไปดูถามท่านครับตอนนี้เดือนหนึ่งแล้วจะเดือนหนึ่งแล้ว3อาทิตย์แล้ว ตอนนี้จะเดือนหนึ่งแล้วอาทิตย์หน้าก็เดือนหนึ่งแล้วท่านจ่ายไปแล้วกี่คนปรากฏว่าท่านบอกอ๋อเราจ่ายไป3,200,000 คน คิดเป็นเงินทั้งหมดเอา 5,000 คูณ 100,000 เอ้ย 16,000 ล้าน 16,000 ล้านแต่เรามีตัง 200,000 ล้านเลยนะคุณ แต่เรายังไม่ได้จ่ายไงเรารอตรวจสอบ นี่วิกฤตฉุกเฉินเร่งด่วนต้องรีบเร่ง คนจะอดตายคนเป็นหนี้เป็นสินไปฆ่าตัวตายกันก็เริ่มมีเห็นแล้วแต่รัฐบาลมีเงินกองอยู่ไม่มีเงินจะไม่ว่าสักคำนะครับเนี่ย พรก.เงินกู้ก็ผ่านแล้ว นะ เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็สะท้อนเข้ามาสิคือเงินมันไปไม่ถึงไง นี่ดูผมมันต้องมีข้อมูลชัดเจนแบบนี้เวลาเราจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ท่านวันนี้ท่านบอกว่าท่านจะเพิ่มให้เป็น14ล้านคนใช้เงิน 210,000 ล้าน เท่ากับว่าท่านยอมรับว่าท่านมีเงิน 210,000 ล้านผมก็เลยถามว่าแล้วท่านจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ตอนนี้มันช้ามาเป็นเดือนแล้วนะท่านนะ ท่านบอกว่าอ๋อจ่ายไป3,200,000 คนคนละ 5,000 ตกเป็นเงิน 16,000 ล้าน เอาไปเก็บไว้ประมาณ 200,000 ล้านยังไม่ได้จ่ายเลย เก็บไว้ทำหอกทำดาบอะไรครับมันต้องรีบ ยิ่งช้า ประชาชนยิ่งลำบากยิ่งช้า คนยิ่งทุกข์หนักบางคนไปฆ่าตัวตายแล้วมันมีไงครับเคยคิดว่าจะเป็นบุญเป็นบาปกับตัวเองไหมว่าถ้าเราทำช้าแล้วคนเขาเครียด ระวังนะมันจะเกิดภาพอะไรขึ้นมารู้ไหมคุณผู้ชม ผมเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับว่ามันจะบาป มันจะเกิดภาพอะไรขึ้นมารู้ไหม ระวังคนที่เขาไปลงทะเบียนเนี่ยเขารอไม่ไหว แล้วพอถึงเวลาสมมุตินะผมสมมุติเฉยๆนะ คนลงทะเบียนแล้วเขารอไม่ไหวแล้วเขาเครียดแล้วเขาไปคิดสั้นอะไรแบบนั้นเนี่ย แล้วพอเดือนพฤษภากระทรวงการคลังโอนเงินเข้าบัญชีคนตายเนี่ยระวังมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ผมไม่ได้มาแช่งนะไม่ได้มาเสี้ยมนะ ก็ท่านมีตัง200,000 ล้านท่านเพิ่งจ่ายไป 16,000 ล้านเวลาผ่านมันจะเป็นเดือนอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ อันนี้ผมสรุปให้เลยนะครับ คือไม่มีตังค์ไงว่าแล้วท่านเก็บไว้ทำไมอ่ะต้อง200,000 ล้านคือช้า แล้วอย่าหาว่าคุณผู้ชมจำคำพูดผมวันนี้ไปเลยนะ มาดูคำให้สัมภาษณ์ของคุณรวรนสินะ ผมไม่ได้ไปรับงานใครมาโจมตีกระทรวงการคลังนะคุณผู้ชมครับนี่ว่าให้ชัดเจนก่อน คือบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนไม่ผ่านเกณฑ์ประมาณ10,600,000 คน นะสามารถไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้และจะมีทีมพิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ผมละหวั่นใจจริงๆผมละหวั่นใจจริงๆไอ้ทีมพิทักษ์สิทธิ์เนี่ยแต่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนนะผมเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง คนไม่ผ่าน10 ล้าน สมมุติว่ามีคนไปลงทะเบียนแก้เนี่ยขอสัก5 ล้านพอ ไปลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์เนี่ย ผมชักเป็นห่วงว่าท่านจะเอาปัญญาที่ไหนไปตรวจสอบบ้านคน5 ล้านคน ผมชักกังวลนะครับหรือล้านคนก็ได้อะ เนี่ยคุณลวรนบอกมีคนไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ย10,600,000 คน สามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้ผมถามว่าถ้ามีคนสักล้านหนึ่งเนี่ยไปลงทบทวนสิทธิ์เนี่ย แล้วคุณลวรนบอกว่าจะส่งทีมพิทักษ์สิทธิ์อะไรเนี่ยไปตรวจสอบเนี่ย ท่านทำได้แน่นะ ท่านทำได้แน่นะผมกลัวว่ามันจะหนักกว่าเก่านะครับ ท่านทำได้แน่นะ แล้วเนี่ยก็บ่นอีกนะครับไม่บ่นนะพูดกระแทกกันไปแบบเนี้ย เนี่ยตัวคนเยอะคนกองขนาดนี้นะนี่ก็จะสิ้นเดือนละฟังผมดีนะคนกองรอขนาดเนี้ย10 กว่าล้านเห็นไหม นี่ก็จะสิ้นเดือนละ ใช่ไหมฮะ ประชาชนก็รอมาเป็นเดือนละ แต่ปรากฏว่าพวกท่านเนี่ยยังหยุดจ่ายเสาร์อาทิตย์อยู่เลย เห็นไหม พวกท่านยังหยุดจ่ายเสาร์อาทิตย์อยู่เลย นี่มันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วของเดือนเนี้ย สิ้นเดือนนี้คนมันจะหนักกว่าเดิมนะครับ เพราะภาระมันชอบมาตอนต้นเดือนนะอันนี้ต้องพูดกันให้ชัดเจนก่อน นะครับ เห็นภาพหรือยัง นะจำคำผมวันนี้ไว้ มีคนไม่ผ่านเนี่ย10,600,000 คนณตอนนี้ที่ตรวจนะสามารถไปลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์หรืออุทธรณ์ได้พอท่านไปลงทะเบียนปุ๊บเนี่ย ผมติตาว่ามีคนไปลงทะเบียนเอาสัก แล้วแต่คุณผู้ชมจะติตาล้านหนึ่ง2 ล้าน3 ล้านอย่างนี้เหรอ แล้วทีมพิทักษ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มหาดไทยที่จะลงไปตรวจสอบเนี่ยมีปัญญาพอมีไม่ใช่มีปัญญาขอไป มีกำลังพอเหรอ คนเป็นล้านนะครับ ระวังนะครับเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่แล้วเดือนพฤษภามันจะไม่ได้ตังค์แต่ผมก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะ วันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยผมรู้สึกสะท้อนใจว่า ครม.แถลงเพิ่มจ่ายเงินเยียวยาเป็น14ล้านคนมีตังแน่นอน 210,000 ล้านบาท ผ่านมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งไปถามกระทรวงการคลังจ่ายไปแล้วกี่คน3,200,000 คนคนละ 5,000 คิดเป็นเงิน 16,000 ล้านบาท มีตัง 200,000 ล้านจ่ายไปแค่หมื่นล้าน แล้วก็เอาตัง 200,000 ล้านเนี่ยไปกองไว้ประชาชนอยากได้ โทษนะครับประชาชนอยากได้เงินตอนนี้ใจจะขาดแต่ท่านผู้มีอำนาจคิดค้นระบบอะไรก็ไม่รู้โคตรช้าเลยนะ คือมันคนมีตังค์นะเนี่ย รัฐบาลเนี่ยคนมีตังค์นะตอนนี้ แต่ไม่ยอมจ่ายสักทีเนี่ยฮะ มันหมายความว่าไงล่ะผมเอาประชาชนเป็นตัวตั้งครับยิ่งประชาชนเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนยิ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ผมเห็นผู้ว่าการของญี่ปุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาออกข่าวทั่วโลกเลยนะ เขาบอกว่าถ้าเราทำให้ประชาชนหายเดือดร้อนไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์รับเงินเดือนเขาพูดอย่างนี้เลยนะ โอ้โหถ้าเราช่วยเหลือประชาชนไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์รับเงินเดือนดูที่ญี่ปุ่น นะครับ ส่วนเกษตรกรวันนี้เรื่องยังไม่ได้เข้าครม.นะครับหรือว่ายังไม่ได้มีการอนุมัติออกมานะ ก็ต้องรอไปอีกสัปดาห์หน้าส่วนค่าไฟก็ตามที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเขาเสนอเข้ามาเลยนะครับค่าไฟก็ตามนั้นนะก็คือเพิ่มให้เป็นสำหรับ5แอมป์เนี่ยเพิ่มให้เป็น150หน่วยใช้ฟรีแต่ถ้าใช้เกินกว่านั้นจ่ายเต็มนะครับส่วน15แอมป์ซึ่งบ้านเรือนส่วนใหญ่ใช้เนี่ยนะครับถ้าต่ำกว่า800เนี่ยก็ให้ไปจ่ายค่าไฟตามหน่วยของเดือนกุมภาแต่ถ้าเกิน800ไม่ถึง 3,000 นะครับก็ช่วย 50% จากฐานกุมภา และถ้าเกิน 3,000 ช่วย 30% จากฐานกุมภา ส่วน มันจะคิดย้อนหลังให้มีนาเมษาพฤษภาบินรอบหน้าเขาก็จะไปถมส่วนลดให้เดือนนี้ก็พยายามจ่ายกันปกติไปก่อนนะครับถ้าจ่ายไม่ปกติก็ไม่ปกติคือหลายคนก็บอกว่าไม่จ่ายแล้วจะยังไงจะมาตัดใช่ไหมเอาเข้าไปตัดเลยบางคนบอกแบบนั้นนะครับก็ฝากไปถึงพี่น้องการไฟฟ้าด้วยแล้วกันผมรู้ว่าเราพูดกันไม่ได้ ถูกไหมฮะผมรู้ว่าเราพูดกันตรงๆไม่ได้ว่าพี่อย่าเพิ่งตัดนะ 2-3 เดือนนี้ชะลอไปก่อนได้ไหม เรากระซิบกันแบบนี้ได้ถูกไหมแต่จะให้พูดกันตรงๆบอกเฮ้ยอย่าทำนะผมคิดว่าไม่รู้เขาจะทำให้หรือเปล่า นะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ